สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต่อย Channel นะครับ ก็พาท่านผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อดำนะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วผมไม่ได้มานะครับ ติดภารกิจมาเฉพาะน้องน้ำกับป้าต่อยนะครับท่านผู้ชม ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนงวดที่แล้วนะครับ ที่เป็นงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ผมมากับป้าต่อย ซึ่งงวดนั้นถือว่าเป็นงวดแรกและเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาหา และมากราบไหว้เจ้าพ่อดำนะครับท่านผู้ชม เลขขึ้นที่หัวน้องกุมารนะครับ ที่เห็นเป็น 652 นะครับท่านผู้ชม 652 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะผมปรับกล้องแป๊บหนึ่ง 652 ทีนี้นะครับ เลขไปออกนะครับ ตอนนั้นงวดนั้นงวดวันที่ 1นะครับ ออก 52 นะครับ ออก 52 แล้วก็งวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ผมไม่ได้มานะครับป้าต่อยกับน้องน้ำมานะครับเลขก็ออกที่เดิมเลยนะครับ ตรงหัวน้องกุมาร ซึ่งมี 652 นะครับ ที่ขึ้นหัวที่หัวน้องกุมารนะครับท่านผู้ชม เลขออก 865 นะครับ เลขเข้าติดกัน 2 งวดแล้วครับ เข้าต่องวดเลยนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 ซึ่งงวดนี้ผมมากับป้าต่อยนะครับแล้วก็จะมาขอโชคลาภท่านเหมือนเดิมนะครับ มาด้วยรถปิกอัพคันนี้นะครับ Mazda Pro 50 ทะเบียน 5153 นะครับ หรือ Mazda 50 Pro นะครับ ทะเบียน 5153 เดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับ ไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนสักการะกราบไหว้ท่านนะครับ แล้วก็ไปขอโชคลาภว่างวดนี้ท่านจะให้ตัวไหนนะครับ โอเคนะครับ ไปนะครับ นี่ครับ รถปิกอัพผมมาวันนี้นะครับ 5153 นะครับ ทะเบียน ป้าต่อยเข้าไปด้านในแล้วนะครับ นี่เป็น บั้งไฟเอนะครับบั้งไฟเอ เป็นชาวบ้านครับถวายครับสร้างถวายกับเจ้าพ่อดำนะครับท่านผู้ชม เป็นบั้งไฟเอ สถานที่แห่งนี้ครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือนะครับท่านผู้ชม นะครับบนเดือน6นะครับทุกปีนะครับเพิ่นก็สินำบั้งไฟมาจุดถวายกับปู่ดำ นี่ฮะคือข้างบั้งไฟนะครับเขาเรียกว่า ฐานบั้งไฟถ้าเป็นภาษากลางนะครับ บ้านผมก็เอิ้นเป็นข้างบั้งไฟนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นลำกุด หรือว่าลำห้วยนะครับอยู่ด้านโน้น ลำกุดลำห้วยนี่จะไหลลงไปหาลำน้ำเสียวนะครับ ลำน้ำเสียวก็จะไหลไปบรรจบ แถวบ้านผมแถวใกล้กับปู่ตาแก้มลิงนะครับแถวโน้นนะครับ ศาลเจ้าพ่อดำสร้างเมื่อ 18 มิถุนายนนะครับพ.ศ. 25พวงมาลัยบัง58นะครับพ.ศ. 2558หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ
เลขมันก็ออก52งวดที่แล้วมาส่องให้เบิ่ง 652บ่ทันเห็น ซึ่งเลขมันออก65ก็ถือว่าสองงวดติดแล้วนะคะ บ่แน่เด้องวดสิมา อาจสิเข้าสามตัวตรง สาธุสาธุสาธุเด้อ น้องกุมาร
นี่ไปดู ที่เลขขึ้นที่หัวน้องกุมารนี้นะครับ
ถือว่าแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชม สองงวดติดแล้ว สองงวดติดแล้วนะคะ ศาลพ่อดำจังหวัดสุรินทร์นะคะ
นี่นะครับเป็น652
ศาลเจ้าพ่อดำสร้างเมื่อวัน
นะครับเข้า2งวดติดแล้วนะครับ
18 มิถุนายน
เลข5คล้ายๆเลข9เลยนะครับ652นะครับ
ก็เห็นค่ะ
นะครับไม่แน่นะครับงวดนี้อาจจะมาอีกนะครับเข้า3งวดติดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม
วินเห็น255หยัง ก็สอไหม
2558
2558ผมคือว่า 2559โอ้ยผมเป็นคน
นะครับ
เพราะว่ามันเหลือบ่ค่อยเห็นพวงมาลัยข้างหลัง
เดี๋ยวผมเอา
8 มิถุนายน 2558
ขึ้นก่อนนะครับลม ลำก็ล้มเดี๋ยวขึ้นก่อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไม่แน่นะครับอาจจะเข้า3งวดติดก็ได้นะครับ เข้าติดต่อกันมา2งวดแล้วนะครับ ที่ เลขขึ้นอยู่บนหัวน้องกุมารนี้นะครับ652หรือ692นะครับ
อุ้ยตุ๊กแก อุ้ยท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ทางช่องก็ส่องให้ดูเป็นแนวทางนะครับ อยู่ด้านล่างนี้ก็จะมีผ้าหวานนะครับไทยบ้านเพิ่นมาปรุงผ้าหวาน คำหมากคำพู หมากสีคำยาสีออกหรือคำและคำหวานนะครับเขาสีคำ คำหวานสีคำนะครับ
นั่งนั่งเต็มเองเราไปแล้วคือกับไปมาก
จะมีตุ๊กแกนะครับ โอ้มันเป็นไม้โชคให้ลาภครับตุ๊กแกตัวใหญ่เลยนะครับ
ทางปุ่นตัวหนึ่ง
นี่ครับตัวใหญ่เลยนะครับตุ๊กแก ไปนะครับท่านผู้ชมที่จะได้เตรียมธูปเทียนดอกไม้ ของเซ่นไหว้ไป สักการะกราบไหว้แล้วก็ถวายท่านนะครับแล้วก็ ไปจุด ธูปเทียนบอกกล่าวด้วยนะครับโอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบนะครับท่านผู้ชม
อ๋อค่ะ
ก็ FC ทั้ง2ช่องทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับก็มาตามต่อขอโชคลาภกับ เจ้าพ่อดำและน้องกุมารนะครับซึ่งให้ เลขแม่นมากเลยนะครับที่น้องกุมารนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้เอาของไปเซ่นไหว้ให้น้องกุมารด้วยนะครับเป็นน้ำแดงเป็นนมด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องมากราบไหว้เจ้าพ่อดำท่านก่อนนะครับ น้องกุมารให้เลขเข้า2งวดแล้วนะครับอยู่ตรง เลขขึ้นที่หัวน้องกุมารนะครับซึ่งมี562นะครับ ไม่ใช่
652
652 652นะครับ งวดวันที่1สิงหาที่ผมมากับป้าต่อยนะครับถือว่าเข้างวดแรกเลยนะครับ เป็นศาลใหม่ที่ผมเพิ่งเคยมาของงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ แล้วก็เข้า2ตัวเลยนะครับตรงหัวน้องกุมาร แล้วก็ตรงกุมารที่อยู่ด้านในนี้ก็มีเลขอยู่ตรงฐาน น้องกุมารก็เข้านะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
งวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่16สิงหาคมนะครับผมไม่ได้มานะครับแต่ป้าต่อยกับน้องน้ำมา เลขก็ไปเข้าไปขึ้นอยู่ที่เดิมนะครับท่านผู้ชม ที่เข้าที่เดิมก็คือ652เลขมาออก65นะครับ ของงวดวันที่16ที่ผ่านมานะครับ ที่ว่าเขาติดต่อกัน2งวดเลยนะครับเดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อว่า
งวดนี้บ่แน่เด้
สิได้ตัวใดหรือว่าเขาทั้ง3ตัวกับว่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่3นะครับ
มาเรื่องเพิ่นว่าสิแบ่งให้น้ำแดงไปให้น้องกุมาร
เดี๋ยวค่อยไปให้นะครับ
เฮ็ดเป็นสองชุดเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวค่อยเอาไปให้น้องกุมารนะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ถวายกับเจ้าพ่อท่านนะครับ
เป็นสองชุดเนาะ นี่ก็ได้เตรียม ข้าวหมากคำพูมานำเนาะค่ะเนาะ น้ำแดงเนาะน้ำนม เราสิได้จุดธูปจุดเทียน ถูกออกมาพอดีเลย
นะครับ เดี๋ยวมาบอกกล่าวท่านไปพร้อมๆกันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อดำ พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทาง เพื่อทำนำดอกไม้ธูปเทียน พร้อมด้วยสิ่งของมาเซ่นไหว้บูชาถวายให้กับเจ้าพ่อดำ พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และน้องกุมาร ซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ ลูกหลานก็ให้ความเคารพนับถือศรัทธา จึงได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ มื้อนี้ก็มาหาแนวทางมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อไปให้กับ FC ทั่วโลก ที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเด้อเจ้าพ่อเอ้ย งวดนี้สามโตตรงๆ ให้ได้เด้อเจ้าพ่อเด้อ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 ให้แตกสามโตตรงๆ ปังๆ ดังๆ เปรี้ยงปังเด้อเจ้าพ่อเด้อ ทั้งน้องกุมารนำ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุเด้อ
สาธุ
มาวินจุดธูปไปขอไปจุดหม่องน้องกุมารบ่
โง่แล้ว
ไม่จุดหม่องนี้
สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อดำน้องกุมารมื้อนี้ลูกหลานผู้ข้าก็มาขอโชคขอลาภมื้อนี้ก็พิจารณาเบิ่งเลขธูปให้ลูกให้หลานเด้อว่าตัวใดสิตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ที่หยิบออกมาแล้วเด้อเจ้าพ่อเด้อ ได้แล้วนะครับ
เป็นอิหยังโคโคโคลงมื้อนี้บ่แดดท่านผู้ชมแต่ว่ายุงหลายหลาย
กวนธูปเข้าปาก
กวนธูปเข้าปาก
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปนะครับ
เดี๋ยวขอเลขเซียมซีนำนะคะ เดี๋ยวสิขอเลขธูปกับเลขเซียมซีสองอย่างเนาะค่ะท่านผู้ชมสาธุพ่อใหญ่ดำเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานป้าต้อยคนมีเส้นพร้อมทั้งมาวิน Channel ก็ได้ตั้งใจมาหาพ่อใหญ่ดำก็ขอให้พ่อใหญ่ดำหยิบออกมาเลขท้ายสามตัวตรงๆเด้อของงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 นี้ลูกหลานสิขอเขย่าเซียมซีหยิบออกมาสามตัวเด้อพ่อใหญ่ดำสาธุ
หมายแรก หมายเลข 5ครับ หมายเลข 5นะครับ ไม้ที่สองออกมาแล้วครับ หมายเลข8ครับ หมายเลข8ไม้ที่สาม หมายเลข7ครับ
587ค่ะ587เนาะค่ะท่านผู้ชม กับการมาขอเขย่าเซียมซีศาลพ่อใหญ่ดำเนาะค่ะ สามโตเด้อพ่อใหญ่ดำ เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะ
เดี๋ยวในขณะที่รอเลขธูปเดี๋ยวผมเอา นะครับเอาน้ำแดง เอานมไป ถวายกับน้องกุมารก่อนนะครับท่านผู้ชม
รอเลขธูปนะคะเลขธูปมาไปสองโตแล้ว แต่ว่าท่านผู้ชม นางรำเต้นเองอยู่แยกๆอยู่ นางรำก็ดิบเองนะคะเต้นเอง เต้นเองอยู่
น้องกุมารเลยกินน้ำแดงเด้อนมก็มีน้องกุมารเอ้ย
ผู้เดียว อีฟังนี่ตรงนี้บ่เต้น
สาธุ เปิดฝาขวดให้ออกมาครับ
เอาหลอดบ่ หลอด
ได้เหรอ เดี๋ยวรอลุ้นเลข ธูปได้แล้วครับ2ตัว งวดที่แล้ว ตรงเลยนะครับ63ไปเดี๋ยวเอากล้องมาดูเลขธูปแล้วก็ไป ส่องตามจุดต่างๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับน่าจะไหม้หมดแล้วนะครับ เลขธูปที่จุดขอกับ เจ้าพ่อดำนะครับ วันนี้ก็นำ ขันหาคำหมากคำพูนะครับมาสักการะกราบไหว้ เจ้าพ่อดำ เลขธูปนะครับ ได้639นะครับ โอ้งวดที่แล้วเขาเต็มๆเลยนะครับ63นะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ639 639นะครับ จะมีตัวเลขอยู่ที่น้องกุมารนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ตัวเลขยังอยู่นะครับ นี่ครับพองวดวันที่ 1 สิงหาเข้านะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม มี 0652 นะครับ 52 ก็ออกแล้วนะครับ แล้วก็ 65 ก็ออกไปแล้วนะครับ ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมงวดนี้ หรือว่าจะมา 06 สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ นี่นะครับ เข้า2งวดติดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเลขยันแต่ก็มองเป็นตัวเลขได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านพิจารณานะครับ เพราะว่ามันมองคล้ายๆเป็นตัวเลขแต่ก็เป็นเลขยันนะครับ แต่ตรงนี้เป็นเลขนะครับ 0652 ที่เห็นเป็นตัวเลขเลยนะครับ แล้วก็เข้าติดกัน2งวดแล้วนะครับ ยังเหลือนะครับ 06 เพราะเลขมันมี4ตัว 0652 นะครับ ออกวันที่1ก็คือ52นะครับ แล้วก็วันที่16สิงหาก็คือ65ยังเหลือ06นะครับ โอเคนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปที่น้องกุมารนะครับท่านผู้ชม น้องกุมารที่อยู่อีกศาลหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เอาน้ำแดงมาถวายให้นะครับ นี่ครับ หมายเลขตรงนี้ที่อยู่บนหัวน้องกุมารนี้ครับ ขึ้น 652 หรือ 692 นะครับท่านผู้ชม เข้า 2 งวดติดแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เห็นไหมครับ 652 เฮ้ย เอา มาขยับมาทางด้านนี้ อุ้ย ตกใจหมดเลยครับท่านผู้ชม เมื่อกี้น้องกุมารขยับมาทางด้านนี้ หันหน้ามาทางด้านนี้ หรือว่าจะมีตัวเลขอยู่ด้านนี้ท่านผู้ชม อุ้ย ตกใจหมดเลย อยู่ด้านนี้หรือเปล่า เดี๋ยว หรือว่าจะเป็นเลขที่อยู่ตรงเสานี้ท่านผู้ชม นี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวเลขอะไร คล้ายๆเป็นตัวเลขนะครับนี่ เป็น 60 หรือเปล่า 60 หรือ 10 หรือ 90 นะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม สาธุนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การมาขอโชคลาภเลขเด็ดกับเจ้าพ่อดำแล้วก็น้องกุมารของงวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2568 ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะได้กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อดำน้องกุมารไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีร่ำรวยปังๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ 3 งวดติดเลยนะครับ เพราะว่าออกมาแล้ว 2 งวด งวดนี้งวดที่ 3 ขอให้ปังๆ 3 งวดต่อกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบลา FC ทางบ้านทุกท่านทุกคน ลาเจ้าพ่อดำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยเด้อเจ้าพ่อเอ้ย สำหรับงวดนี้วันนี้นะครับ กราบลาเลยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้าพีหน้าครับ สวัสดีครับ